สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้ครับเรียกว่ากับตำแหน่งของกองกลางตัวรับครับอย่างเช่นตัวนี้ครับ CASEMIRO จากแพ็คเรอัลมาดริดแพ็คล่าสุดนะครับเรียกว่าตัวนี้เป็นกลางรับที่ผมการันตีเลยว่าตัวนี้โหดมากๆตัวหนึ่งภายในเกมเลยครับและนอกจาก CASEMIRO ครับเรียกว่ากลางรับเนี่ย95ครับแต่ถ้าจับคาเซครับไปเล่นแบบกองกลางครับมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับมันจะอยู่ที่86ครับสำหรับมิดฟิลด์ตัวกลางครับแต่ถ้าจับ CASEMIRO ครับไปเป็นกลางรุกครับเป็นตัว playmaker เนี่ย77เรียกว่าเล่นไม่ได้นะสำหรับกลางรุกครับแต่ถ้าปรับมาเป็นพวกแบ็กซ้ายครับแบ็กซ้ายเนี่ย87ครับแล้วก็แบ็กขวาครับ RB ครับ87ที่นี่กับแบ็กซ้ายเลยนะครับแล้วก็ถ้าลองปรับมาเป็นกองหลังเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่91เรียกว่าหลังเนี่ยก็สามารถเล่นได้สำหรับ CASEMIRO ครับและก็ขยับไปต่อเนื่องครับเกี่ยวกับเรื่องของ detail ครับกับส่วนสูงเนี่ย185เซนติเมตรครับมาในเวอร์ชัน28 ปีครับเป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าขวานะครับ player cost ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ50เรียกว่าก็เยอะอยู่นะผมว่าเยอะมากนะสำหรับ50สำหรับกองกลางตัวรับครับและก็ทางด้านของเลเวลตันกับเลเวล20เท่านั้นครับสำหรับตัวนี้และก็ขยับไปต่อเนื่องครับเกี่ยวกับ stat ภายในเกมที่ CASEMIRO ให้มาครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเกมรับโคตรแน่นและก็โคตรโหดมากๆเลยนะครับแต่ผมจะขอเริ่มที่ความสามารถโดยรวมของเกมรุกก่อนครับจะอยู่ที่75นะครับการครองบอลครับ ball control เนี่ย86แล้วก็ dribbling การเลี้ยงบอลเนี่ย78นะครับแล้วก็การเลี้ยงบอลต่ำครับ81นะครับส่งสั้น low pass เนี่ย89ส่งไกล lofted pass ก็89เช่นเดียวกันครับการจบสกอร์ครับ finishing เนี่ย73นะครับส่วน heading การโหม่งเนี่ย87ครับแล้วก็ลูกฟรีคิกกับลูก set piece เนี่ย80ครับแล้วก็ยิงโค้งเนี่ย77ครับความเร็วครับ speed เนี่ย81ส่วน speed ต้นครับ78เท่านั้นนะฮะและก็ขยับไปที่พลังการยิงครับ92นะครับกระโดดจ้ำเนี่ย93แล้วก็นี่ครับความแข็งแกร่งเนี่ยเยอะถึง95เลยครับ ส่วน balance ครับเรียกว่าน้อยไปหน่อยนะครับ82ครับแล้วก็ความอึดเรียกว่าสูงมากๆนะครับ97ครับและก็นี่ครับความสามารถโดยรวมของเกมรับครับเรียกว่าสูงมากๆนะครับ96ครับแล้วก็ ball winning ครับการแย่งบอลกันเข้าปะทะครับ97แล้วก็ความดุดันก็96เรียกว่าเนี่ยฮะพลังเนี่ยค่อนข้างสวยมากสำหรับ CASEMIRO เลยนะครับและก็ขยับไปด้านล่างสุดครับเกี่ยวกับการใช้เท้านะเรียกว่าตัวนี้เนี่ยเท้าซ้ายแทบจะไม่ได้แต่เล่นจริงเนี่ยผมว่ามันก็สามารถส่งได้สำหรับ CASEMIRO ครับส่วนฟอร์มก็อยู่ที่7บอกเลยว่าฟอร์มเนี่ยหัวตั้งค่อนข้างบ่อยมากสำหรับคาเซครับและก็ขยับไปต่อเนื่องครับเกี่ยวกับ stat ในเรื่องของ skill นะที่ให้มาเนี่ยทั้งหมดครับ9 skill เรียกว่าใครที่มี skill token เหลือก็จับไปยัดได้1 skill ครับและก็9 skill ที่เหลือครับก็จะมีพวก long range shooting นะครับการยิงไกลครับรวมไปถึง rising shot ก็ติดมาให้ครับมี weighted pass นะครับการเปิดบอลครับแล้วก็ lofted pass ก็ติดมาให้เช่นเดียวกันครับแล้วก็ gamesmanship นะครับเรียกฟาวล์ man marking นะครับประกบตัวแล้วก็ interception นะครับการเข้าปะทะครับรวมไปถึงการเคลียร์ท่ายากนะครับ acrobatic clear ก็ติดมาให้เช่นเดียวกันครับ และก็ skill สุดท้ายครับเป็น Fighting Spirit ครับหรือว่าหัวใจนักสู้นั่นเองเรียกว่าวิ่งไม่มีหมดอย่างแน่นอนสำหรับตัวนี้ครับและก็สไตล์การเล่นครับเรียกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Archer Man ครับเป็นนักเตะที่แย่งบอลได้ดีสำหรับ CASEMIRO ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าใครที่ต้องการกองกลางรับที่แน่นๆนะผมว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยครับ สำหรับ CASEMIRO ตัวนี้ครับเรียกว่าถ้าอัพได้แล้วครับจะอยู่ที่ 95 สำหรับกองกลางตัวรับนะครับและเท่าที่ผมได้ลองจับมาครับก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะผมการันตีเลยว่าถ้าใครมีอยู่ในทีมครับคุณควรอัพมาเล่นแล้วเพราะว่ากองกลางตัวรับตัวนี้ครับเรียกว่าโหดมากนะครับเกมรับเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะตัวนี้มันจะหนักเกมรับเอาซะมากกว่าครับประมาณ 90% ละกันสำหรับ 100% ครับอีก 10% เนี่ยจะเป็นเกมรุกแน่นอนครับ CASEMIRO ตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบไม่ค่อยเติมแน่นอนครับแต่ถ้าอยากให้ CASEMIRO ครับมันเติมไปก็ต้องกดทำชิ่งเยอะหน่อยเกี่ยวกับการเล่นเกมรุกนะครับและผมก็ต้องบอกเลยว่าเกมรับของมันเนี่ยโคตรแน่นเป็นตัวที่แย่งบอลดีนะครับความแข็งแกร่งเนี่ยดีมากๆนะครับเป็นตัวที่แบบเข้าปะทะดีเยี่ยมแถมตัวนี้เนี่ยยืนตำแหน่งดีมากๆถ้าเรามีกองหลังแบบโหม่งบอลดีๆนะคาเซเนี่ยจะแบบเล่นสบายมากกองหลังโหม่งมาปุ๊บคาเซรอเก็บบอลนะครับรอถ่ายบอลรอแบบถ่ายบอลให้กองกลางอ่ะตัวนี้เนี่ยทำได้ดีมากๆคือประโยชน์มันอ่ะไม่ต้องอะไรเยอะครับแค่ตัดบอลรอส่งแล้วก็รอยิงเกี่ยวกับเกมรุกนั่นเองครับ และก็เมื่อกี้พูดถึงเกมรุกครับคาเซเนี่ยมันก็มีทีเด็ดนะครับในเรื่องของการยิงไกลครับบอกเลยว่าถ้า CASEMIRO เนี่ยมันได้มีโอกาสนะครับโอกาสส่องยิงไกลเนี่ยโคตรมันนะครับเพราะว่า skill passive มันก็มีอย่างเช่นพวก long range shooting นะครับแล้วก็ rising shot คือถ้ามันได้ง้างเท้านะ โอกาสเข้าเนี่ยโคตรเยอะแล้วก็มันยิงพุ่งด้วยสำหรับคาเซนะครับใครที่แบบลองเอาไปเล่นแล้วก็ลองยิงไกลเนี่ยตัวนี้ยิงโคตรมันนะผมการันตีเลยว่าตัวนี้รับดีรุกก็ได้ครับสำหรับ CASEMIRO นะครับและก็ขยับไปดูเรื่องของการเลี้ยงบอลครับแน่นอนนะครับ CASEMIRO เนี่ยหลายๆคนรู้อยู่แล้วครับว่าตัวนี้เนี่ยมันเลี้ยงบอลไม่ค่อยได้ครับแต่มันครองบอลได้อ่ะงงไหมคือรูปร่างของมันเนี่ยใหญ่แล้วก็สามารถ control บอลครับแล้วก็ครองบอลขึ้นไปแดนหน้าเนี่ยได้อยู่นะครับเพราะว่า มันเนี่ยเป็นตัวที่แบบถ้าเราอยากเล่นเกมรุกนะอย่างที่ผมเห็นไปเมื่อกี้ครับก็กดทำชิ่งและตัวนี้เนี่ยมันก็วิ่งได้ไม่แย่เลยสำหรับความเร็วนะครับและก็ขยับไปดูในเรื่องของการส่งบอลครับอย่างเช่นการทำเกมนะครับส่งสั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวที่ปกติอยู่แล้วนะครับสามารถทำชิ่ง 1-2 หรือว่าส่งไปซ้ายส่งไปขวาเนี่ยทำได้ดีปกติอยู่แล้วครับแต่การส่งไกลเนี่ยผมว่า 89 เนี่ยไม่แย่นะครับแถมบางครั้งเนี่ยผมว่ามันเปิดบอลได้ดีด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันอาจจะไม่มี skill เกี่ยวกับ through passing นะครับแทงทะลุช่องแต่ตัวนี้ครับมันมีพวก weighted pass นะครับแล้วก็ low lofted pass ครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเปิดบอลแบบมีน้ำหนักแล้วก็เปิดแบบย้อยๆตีสกรูเนี่ยผมว่าโคตรดีเลยสำหรับ CASEMIRO ครับอาจจะเป็นจังหวะสวนกลับที่ตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดบอลได้ผมว่ามีประโยชน์นะสำหรับกองกลางตัวรับตัวนี้ครับและก็ขยับไปในเรื่องของความเร็วครับแน่นอนตัวนี้มันเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ช้านะครับแต่ถามว่าช้าขนาดนั้นไหมผมว่าไม่ช้าขนาดนั้นครับก็อยู่ในทรงที่แบบกลางๆนะสำหรับความเร็วครับ speed เนี่ย81 speed ต้นเนี่ย78ก็เป็นตัวที่ผมว่ามันใช้ร่างกายเยอะกว่าความเร็วอะสำหรับ CASEMIRO นะครับและก็ขยับไปในเรื่องของร่างกายครับแน่นอนตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับร่างกายเนี่ยดีเยี่ยมอันดับหนึ่งของตัวนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าความแข็งแกร่งครับ 85 balance เนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ 82 แต่ความอึดเนี่ย 97 เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่เล่นได้ไม่หมดอะวิ่งก็แล้วนะครับ เสียบสกัดก็แล้ว เข้า tackle ก็แล้ว ไม่หมดแน่นอนสำหรับ CASEMIRO ตัวนี้นะฮะ และก็ขยับไปในเรื่องของ skill passive ครับที่ผมคัดมานะบอกเลยว่าเน้นๆเนี่ยเยอะมากๆครับเรื่องมาที่การยิงก่อนเลยแล้วกันนะครับก็จะมีพวก long range shooting นะครับแล้วก็ rising shot ครับการส่งก็จะมีพวก weighted pass นะครับแล้วก็ low lofted pass นั่นเองครับ man marking ก็มีนะครับเกี่ยวกับการเล่นเกมรับครับ interception นะครับเข้าสกัดบอลก็ติดมาให้รวมถึงการเคลียร์ท่ายากตัวนี้ก็มีเช่นเดียวกันครับแต่ CASEMIRO ตัวนี้ครับมันมีแค่9 skill ถ้าผมมี skill token นะครับผมจะแนะนำเลยว่าคุณควรเพิ่ม one touch pass ให้มันแล้วก็ first time shot ครับแค่2 skill นี้นะผมว่ามันจะเป็นอะไรที่เติมเต็มกับคาเซเนี่ยเยอะขึ้นเพราะว่าจับบอลแรกได้ดีนะครับ one touch pass 1-2 ได้ดีขึ้นเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยมันจะครบเครื่องมากกว่านั่นเองครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดอย่างไรเกี่ยวกับ CASEMIRO ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้นะครับและผมก็จะฝากคุณผู้ชมไว้หนึ่งเรื่องครับว่าอย่าเชื่อผมเยอะจนกว่าคุณจะได้ลองเล่นเองเกี่ยวกับ CASEMIRO ตัวนี้นะครับส่วนคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมยังไงเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ